หลานแสนกลนะครับ ปีกาย เอาเข้าไปผสมนะครับ ไม่ได้ลูกเลยนะครับ ได้ลูกตัวเดียวว่าไม่ได้ก็ได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ กับเทาแสนรักนะครับ ปีนี้สามกิโลนะครับ มันเป็นงอนแจ้นะครับ ไม่สวยครับ เป็นไก่ขี้ตกใจนิดนึงนะครับ ปีกพังหมดเลยนะครับ คนเดินผ่านกรงก็ไม่ได้ ในถ่ายใกล้สุดแล้วนะครับ เป็นไก่ที่ยืนข้างหน้าเตะแม่นมากนะครับ แต่ตอนออกมาก็หลุดชายหนุ่มพอดีนะครับ ก็เลยได้ผสม หาตัวเมียไปใส่มันก็ได้ลูกชุดหนึ่งก็งู งู งู โอ้ งูกินเป็นของสโนไวท์เนาะกาย อีกตัวหนึ่งก็ไม่ยอมไข่ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาไข่ ก็ได้ลูกตัวหนึ่งนะครับ เอาไปปล่อยไว้เกือบเกือบสองเดือนนะครับ น้ำหนักจากสองเจ็ดกลายเป็นสามกิโลนะครับ เป็นไก่งามนะครับ เป็นไก่สวย น่า น่าผสมมากนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้อีกอยู่ ผิดที่งอนแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ผสมว่ามันมีไก่ที่สวยกว่ามัน <laughs> ก็เลยไม่ได้ผสม แต่ว่าไก่ฝีมือดี อยากทำไว้อีกอยู่นะครับ อยากทำไว้อีกสัก สองสามชุดนะครับ ก่อนจะได้ตีนะครับ ตอนนี้สามกิโล มีกลับกับข้อดัง นี่สวยงาม